สวัสดีจ้าพี่น้องเมื่อนี้สาวอีสานพาพี่น้องมาวัดบ่อพันขันจ้ะจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นบ่อที่บ่อน้ำที่ว่าตักเท่าใดก็บ่ยอมหมดเนาะจ้ะนี่จ้ะเป็นบ่อพันขัน ฝั่งข้างหลังนี่สิเป็นน้ำเค็มเนาะจ้ะแล้วฝั่งบ่อพันขันนี่ข้างในนี่สิเป็นน้ำจืดเนาะจ้ะระยะห่างกันแค่บ่กี่เมตร สามารถเป็นน้ำจืดเป็นน้ำเค็มได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหลวงปู่ผ่านเนาะจ้ะข้างเทิงนี่สาวอีสานพาพี่น้องขึ้นไปไหว้ ก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่ผ่านเนาะจ้ะ ที่เฮาสิขอหยังปู่เฮาได้เฮาก็แก้บนสิเป็นไก่เป็นช้างเป็นม้าจังซี้จ้ะข้างบนนี่จ้ะสิเป็นหลวงปู่ผ่านเนาะจ้ะพี่น้องภาษาอีสานสิพาขึ้นพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเลยจ้ะ นี่จ้ะสาวอีสานก็อยากมาโดนแล้วเด้จ้ะวัดนี้สาวอีสานก็บ่ได้มีโอกาสมา มื้อนี้สาวอีสานมีโอกาสมาเพราะว่าสาวอีสานไปไหว้ปู่ขุนหาญมาจ้ะไปปู่ขุนหาญแล้วสาวอีสานก็มาวัดบ่อพันขันนี่จ้ะ นี่จ้ะข้างเทิงอีสานพายางชมไปเรื่อยๆจ้ะข้างบนจ้ะ นี่จ้ะก็สิมีนักท่องเที่ยวมาบ่ขาดเนาะจ้ะบ่อพันขันเนาะ นี่จ้ะสิเป็นสิเป็นหลวงปู่ผ่านเนาะจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ มาจ้ะเข้ามาข้างในจ้ะ เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะจ๊ะ สองห้า นี่จ้ะผู้ใดอยากสมหวังผู้ใดอยากปรารถนาหยังเรียนจบหยังสิบนหยังก็มาบนได้จ้ะเพราะว่าถ้าถ้าบนเสร็จแล้วแก้บนก็คือสิเป็นนี่แหละจ้ะสาวอีสานสิพาไปเบิ่งที่เพิ่นมาแก้บนเนาะจ้ะสิเป็นไก่จ้ะทางพุ่นจ้ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะ สิเป็นไก่เด้อจ้ะพี่น้องข้างหลัง เป็นไก่ที่เพิ่นสำเร็จในสิ่งที่เพิ่นปรารถนา แล้วเพิ่นก็เอาไก่ มา แก้บนให้ปู่จ้ะหลวงปู่พานนะจ้ะ นี่จ้ะ สิเป็นไก่อยู่ฝั่งนี้นะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ไก่ที่เพิ่น ไก่ที่เพิ่นเอามาแก้บนเนาะจ้ะ นี่จ้ะเต็มเลยจ้ะจะเป็นไก่ นี่จ้ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหลานน้อยจ้ะเพิ่นมานำ นี่จ้ะ นี่จะเป็นไก่ที่เพิ่นมาแก้บนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งว่า หลายส่ำใดจ้าไก่นี่หลายเด้อจ้า แล้วสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งพุ่นจ้ะ ข้างหลังสิเป็น ข้างหลังสิเป็นศาลย่านะจ้ะเดี๋ยวย่าเข้าไปเบิ่งกันนะจ้ะพี่น้องไปไหว้นะจ้ะ นี่จ้ะข้างหลัง กะร่มรื่นเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ปู่พานข้างหลังเนาะจ้ะรูปปั้นปู่พานนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นศาลย่าอยู่ข้างหลังจ้ะ นี่จ้ะ ชมบรรยากาศจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องมีโอกาสก็เข้ามาไหว้ได้เด้อจ้าวัดบ่อพันขันจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานก็มีโอกาสได้มาเนาะจ้าสาวอีสานก็ดีใจเด้อจ้าสาวอีสานอยากมาแต่โดนแล้วจ้าแต่ว่าสาวอีสานก็บ่ได้มาเนาะจ้ามื้อนี้มีโอกาสสาวอีสานก็ได้มานี่จ้าสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งศาลย่าเนาะจ้าไปไหว้เนาะจ้า ยามมาเด้อจ้า นี่จ้าพี่น้องข้างบนนี่จะเป็นศาลย่าจ้ะ ข้างบนนี่แต่สาวอีสานก็บ่ฮู้ดอกจ้าว่าย่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใดแต่ว่าสาวอีสานเห็นเพิ่นเข้ามาไหว้สาวอีสานก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะสิเป็นศาลย่าเนาะจ้ะสาวอีสานก็สิพาพี่น้องมาไหว้เนาะจ้ะไหว้อยู่ข้างล่างก็ได้จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นไก่เป็นม้าเนาะจ้ะที่เพิ่นมาแก้บนเนาะจ้ะ นี่จ้ะสิเป็นศาลย่าเนาะจ้ะ ไหว้อยู่ข้างล่างก็ได้หรือว่าขึ้นไปข้างบนก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ สาธุเด้อ ลูกหลานมาไหว้ นี่จ้ะ ศาลย่าเนาะจ้ะ ขึ้นไปเบิ่งบ่จ้ะ ขึ้นไปเลยจ้ะ ย่างขึ้นไปข้างเทิงเนาะจ้ะ อุ้ย เอาสาวอีสานบ่ได้ใส่รองเท้ามานะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเป็นศาลย่าจ้ะ พี่น้องก็มาไหว้ได้เด้อจ้ะผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อสาวอีสาน ไปไหว้ย่าเพิ่นกันเด้อจ้ะ จ้าพี่น้องเป็นศาลย่า ข้างล่างเขาก็สิลงไปข้างล่างนะจ้ะ เขาก็สิเดินกลับไปตรง หลวง ช่องปู่ผ่านนะจ้ะหมองหมองปู่ผ่านอยู่นะจ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ะ มีลายไม้ด้วยนะที่ต้น เห็นไหม นี่จ้ะสาวอีสานกับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ อ๋อพี่อยู่ข้างหน้าพี่จ้ะสาวอีสานต้องมาไหว้ย่าข้างหน้าพี่จ้ะ เอาสาวอีสานไหว้ข้างหน้าไหมเด้อจ้ะ สาธุจ้ะ อึ๊บ นี่จ้ะ มันเป็นศาลย่านะจ้ะนี่ เป็น นี่จ้ะพี่น้องมีเพิ่นมาจุดหวยใหม่จ้ะสองหกเจ็ดจ้ะ เพิ่นมาจุดไว้เนาะจ้ะ ไปจ้ะตามสายอีสานลงมาเข้าไปข้างล่างเนาะจ้ะที่นี่ เขากับขอโตล่างยาเพิ่นไปข้างล่างแล้วจ้ะ อุ้ยเจ็บขา มาเร็ว นี่จ้ะอันนี้เป็นป้ายเนาะจ้ะ บ่อพันขันจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อพันขันจ้ะพี่น้องย่างไปทางนี้จ้ะ นี่จ้ะบ่อพันขันที่อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้เป็น ฝนตกเนาะจ้ะก็เลยมีน้ำแล้วจ้ะน้ำก็เลยท่วมบ่อนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องคุณจ้ะบ่อพันขันอยู่ข้างล่างจ้ะ ที่เป็น ที่จริงก็คือเขาลงไปตรงบ่อได้เนาะจ้ะถ้าน้ำบ่ท่วม แต่อันนี้น้ำท่วมก็เลยลงไปตักบ่ได้เนาะจ้ะ ก็คือหมายถึงว่าน้ำตักเท่าใดก็บ่เบิดเนาะจ้ะอยู่ในบ่อนั่นจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมจ้ะก็เลยลงบ่ได้ นี่จ้ะ อันนี้คือบ่อพันขันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เป็นบ่อพันขันนี่จ้ะคือ ชื่อวัดบ่อพันขันล่ะจ้ะอันนี้ก็เป็นบ่อที่ เป็นบ่อที่น้ำตักเท่าใดก็บ่เบิดเนาะจ้ะช่วงหน้าแล้งตักจั่งใดก็บ่เบิดจ้ะแต่อันนี้ช่วงนี้คือฝนตกก็เลยมีน้ำแล้วจ้ะน้ำก็เลยท่วม เราก็เลย ลงไปเบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะก็ได้เบิ่งแต่อยู่ข้างบนเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พญานาคเนาะจ้ะอยู่ริมฝั่งน้ำพู้นจ้ะ บ่อพันขันตรงนี้สิเป็นบ่อน้ำนี่สิเป็นน้ำ น้ำจืดเด้อจ้ะแล้วข้างหลังตรงพญานาคที่เราสิไปเบิ่งก็สิเป็นน้ำเค็มเด้อจ้ะพี่น้องห่างกันบ่กี่เมตรแต่สามารถเป็นน้ำจืดน้ำเค็มได้จ้ะพี่น้องเราไปเบิ่งกันจ้ะ พี่น้องอันนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งองค์ปู่พญานาคเนาะจ้ะย่างตามสาวอีสานมาเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นองค์ปู่กับองค์ย่าอยู่ริมน้ำเนาะจ้ะ เป็นพี่น้องเขามาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะย่างตามสาวอีสานนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง งามค่ะจ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ จ้าตามสาวอีสานมาจ้า สาวอีสานสิพาไปเบิ่งองค์ปู่สีเขียวนะจ๊ะองค์ปู่ใหญ่จ้ะ นี่จ้าพี่น้องสิเป็นทางลงไปบ่อพันขันนะจ้ะ ถ้าบ่มีน้ำก็สามารถย่างลงไปได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้น้ำก็หลายนะจ้ะน้ำก็ท่วมสาวอีสานสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่ง ถึงหม่องที่สุดบันไดนี่ละจ้ะแต่จริงๆถ้าน้ำบ่ท่วมนี่ก็คือสิมีลงไปได้เนาะจ้ะไปตักน้ำอยู่ในบ่อน่ะจ้ะตักเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านคันก็บ่เบิดเนาะจ้ะน่ะ เนี่ยจ้ะอันนี้คือ ชื่อวัดที่ว่าบ่อพันขันก็คือบ่อนี่แหละจ้ะนี่คือบ่อพันขันจ้ะพี่น้อง แต่สาวอีสานลงไปบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเพราะว่า น้ำท่วมแล้วจ้ะ ที่จริงถ้าบ่อน้ำบ่ท่วมเราก็ลงไปถึงบ่อพันขันได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าที่เอามาเฮ็ดเป็น ชื่อเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะอันนี้ก็คือชื่อว่า วัดบ่อพันขันนะจ๊ะอันนี้คือที่มาของคำว่าบ่อพันขันนะจ๊ะเดี๋ยวสาวอีสานจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะจ๊ะไปเบิ่งพญานาคองค์เขียวกันจ้า
ถ้าเพิ่นให้ค่าค่าขนมน่ะนะ แม่ต้องพิสูจน์ ถ้าเพิ่นให้ค่าขนมมาพาเพิ่นย่างลงไป
นี่เด้อจ้าพี่น้องตาเพิ่นกำลังสิลงไปเอาน้ำในบ่อนะจ้ะ อาจารย์เพิ่นกะสิ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ลงเด้อจ้ะอาจารย์เพิ่น ไปหมองหันเพิ่นสิให้ตาลงไปตักน้ำขึ้นมาให้นะจ้ะน้ำในบ่อพันขันล่ะจ้ะพี่น้อง
ก็มาได้จังหวะกันไงค่ะ ก็จะให้ลงลงมาได้หรอกค่ะย่าน
บ่
บ่มีมันบ่มี
ย่าน
มีป่า บ่บ่บ่ตัวเด้มี
นี่
มี อยู่บ้านหยังนะคะ
มาแต่หนองพอก มาแต่อันนี้
เทียบขอบมุกดาหารอยู่ตัวนี้
หนูมาอัน อิหยังก่อนศาลเจ้าพ่อขุนหาญ
อันอันนั้นถ้ากันลงไปขีดหวาน
จ้ะศาลเจ้าพ่อขุนหาญอยู่อ่าบ้านดอน ดอนหยัง ดอนหยังขามขามหยังเนาะบ้าน
เป็นเพจ
จ้ะเป็นช่องจ้ะช่อง YouTube สาวอีสานจ้ะ
อ๋อเพจของอีหยังเราจะได้กดติดตาม
อยู่อัน
กดติดตามคนนี้เด้อ
บ่อพัน
อันนี้ กับบ่ฮู้ได้ค่ะอาจารย์มานำสิมีซ้ำไหน
ระวังแต่คันนะ
ไปได้อยู่เนาะ
วางตะขันว่าซั่นว่า
ระวังระวังแต่คัน
มันสิเปลี่ยนแนวออกบ่
ที่เราเอาคันนี้ไปคันไปแต่ว่า
ค่ะขันของลงตาปกติมัน
เปลี่ยนเอาบ่
คันนี้ไปตักแต่ว่า
เอาเอาคันตัก
ต้องเป็นกระบวย
แต่ว่า
ใส่กันอันขวด
แต่ว่าระวังคัน
เปลี่ยนเปลี่ยนแนวตักใหม่บ่
แต่ว่าระวังคันเรา
ขันมันสิบ่ล่มบ่
แล้วระวังบ่หล่มลงแม่นบ่
ยาง เอาผู้ใดสิถือขันลงไปให้ตาบัดนี้ขัน
มันเกินขาโอ่งเหรอเนี่ยนั่นน่ะ
มามาสิถือไปให้มา มาเอามาเถอะ เอาสิถือขันไปให้
มันบ่เครื่องหัวเข่าแล้วมันขา
เจ้าที่ลงสิ
ไปลงไปเพื่อไปกี่ไปถือไปเพื่อนได้ปลา
แต่ว่าสำรวมเด้นี่ค่ะป่า
เอาสิเป็นหยังอยู่ในน้ำเพิ่นบ่ถือดอกค่ะโอ้เพิ่นถือจนเพิ่นถือไปสีอยู่
บ่ถือดอกมันหนัก
อันเราก็พยายามไปจังสี่เราก็ยางไหนแล้วสิบ่ลง
มันบ่เป็นตะลมดอกค่ะเพราะว่า
ไปไปรีบบ่
เออไปมันหนาพัดพาพาให้
บ่ข่อยเมียเลยข่อยเมียเลย
เปิดน้ำเปิดหยังบอกเพิ่นได้ล่ะกี้ถือถาดเป็นแม่นาน้ำได้พอนาบ่มีโอกาสจะได้ลงไปเอายาน
อยู่ดีก็ย่าง เออกมา
เพิ่นมากัดดอกเขาเห็นบุญ
ลื่นเด้
นี่จ้าพี่น้องตาเพิ่นกำลังลงไปตักน้ำเนาะจ้าในบ่อพันขันเนาะจ้าพอดีอาจารย์เพิ่นให้ลงไปตักเนาะจ้าสาวอีสานก็ได้โอกาสเนาะจ้าได้โอกาสมาถาขอน้ำในบ่อพันขันน้ำอาจารย์เพิ่นเนาะจ้า
นั่งดีๆเด้อนั่ง นั่งอย่าล้มเด้อลูก
มีหยังฝากไว้บ่เราอยู่ในกระเป๋าเลย
เอาคือร้อยปิวกันกัน
อาจารย์มาจากทางไหนเนาะจ้านี่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ป้าดมาไกลคือกัน
โอ้ยข่อยไปนครพนมข่อยจะโง่ขึ้นมาที่ข่อยว่าว่าว่าไกลปานใด
อาจารย์ อันบัดนี้อันนั้นได้น้ำแล้วก็สิพาขอของดีน้ำอาจารย์ได้บัดที่
เออก็จังค่อยว่าไป
ชีวิตทั้งหมดตื่นก่อนได้ไหม
ให้เราให้เอาเลยก็ได้ดอก
พอให้เลยก็ได้
ตาเพิ่นถอดบ่อแล้วจ้าเพิ่นกำลังตักจ้ะ
โอ้แสดงว่าน้ำหลายคักเด้นี่
อืมแต่สิหลายอยู่แต่ทั้งนอกก็หลาย
ขึ้นมาเราต้องมาตรวจสุขภาพก่อนเด้
บ่บ่แม่นเด้อค่ะอาจารย์ลังเทียน้ำได้หนีมีนั่นหันบ่มีเลยเด้อค่ะ
เอาก็ยังออกนอกเส้นทางเนาะต้องเรียน
โอ้มัน
เอาใช้ยันตัว
เอาว่าไปไป
อ้าวสองอาจารย์จะสวดแล้ว
ยันโต
โพธิยามุเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันลัง สีเสปทาวิโภคะเรอภิเสเกสะพะพุทธานังอาคาปโตปโมทันติสุนาคตัง
สุมัง
คารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินา
ปทาทินา
นิกาตวารรพันตเทปทาคิเน ไปยังสั้นเนาะบาด
รอไปไงไปสั่นนั่นน่ะยังสิเลิกกว่าเก่า
มันบ่ออกนอกเส้นทางฮอดแล้วเด้มัน
มันบ่ไปบ่ได้เลยตัวเพราะว่ามัน
โอ้เพิ่นต้องลงทั้งพุ่น
เข็มทิศมันเบียนไปทั้งพุ่นเด้ อืมทั้งยางเก่าเพิ่นอยู่หัน
โอ้
พุ่นน่ะตีนตามตามอยู่พุ่นน่ะ
ว่าแม่นแขบ่จ้ะ
บ่งูเหลี่ยมครับ
งูเหลี่ยมเลย
จะเบาเถอะอาจารย์น้องคอยสิเตือนมันสิผ้าบายสีลม
จังซี่แล้ว จังซี่แล้วกันล้มมูนี่บ่ไปเขาเว้านั่นเว้านี่
เออ
ตลอดลงมีผลการลงอย่างคน
มันลงไปแล้วมีแต่คนเมาเป็นบ่ค่ะ
มึงโลจอ
มันลงไปได้ไหม
อยู่นะคนเจ๋งที่ไม่ไปเนาะ
ปกติน้ำสิลอยมากเลยเด้เนี่ย
บ่ใจเลย
โอ้ยังไม่ใจจน
บ่น้ำจังซี่มันก็
พวกการเนาะ
เป็นที่แน่นอนละ
สีแบบนี้
สีแบบเนี้ย ถ่ายแค่ก่อนจี แต่ละของศักดิ์สิทธิ์มันก็อยากสูญสั่นละ
อืม
หัวหนักหัวหนัก
เอาเอาไม้ลายขึ้นมาแล้วเพิ่นสิให้ของดีอยู่
เออวันนี้ พอดีมีแฮง
ไปทั้งขึ้นทั้งพุ่นก็ได้ถ้าทำทั้งพุ่นขึ้นน่ะ
ขึ้นทางคุณก็ได้กี้ขึ้นทางคุณตื่น
ขึ้นทั้งพุ่นก็ได้ทำทั้งพุ่นขึ้น
อืม
นกนกนก
เออกะนกกะลาบ่ได้ว่างูเหลี่ยมดอก โอ้ย
ก็ว่าหันอาจารย์มางูเหลี่ยมแหม
ทั้งพุ่นก็ได้ทั้งพุ่นขึ้น
บาปเด้
เราถือไว้บ่ล่ะทั้งคันทั้งอัน
อาจารย์อย่าตัวได้บาปเด้
บ่กล้าตัวดอก
ไปแล้วเนี่ย
คือซอยแล้วนี่
อาจารย์
เจ้าหยัง
อย่าเทียงอย่าเทียงขึ้นทางคุณก็ได้
ขึ้นทางพุ่นก็ได้ดอก
พี่เพิ่นถือกันอีกตัวละหนึ่งกันนะครับ
สิพาเพิ่นขึ้นน้ำพุ่นได้บัดนี้
เป็นย่างอย่างหันขันดอกกี้
อืมแม่นอยู่
จะไปถ่ายตอน
แสดงว่ามีเด้อเนี่ย
นี่เพราะว่าเดี๋ยวหน่อยลงไป
นั่น
มาเร็ว
เดี๋ยวมัน
อาจารย์ ขอจังไว้ได้บ่ค่ะ
ไปไปเอาที่แบบปันกันเอา
เพราะว่าเราบ่มาจากไหน
มันก็ดีแล้วมัน
ว่าสิพากันเก็บร้านเนื้อเลยเด้
อย่าลืมเกือบได้อล่ะพุ่น
มาเอามาให้อยู่ค่ะเอามาให้อยู่
มื้อนี้สาวอีสานก็โชคดีเนาะจ้ะได้พาพ่ออาจารย์เพิ่นมาจากชัยภูมิจ้ะสาวอีสานก็เลยได้ผูกแขนพร้อมจ้าได้น้ำในบ่อพันขันพร้อมจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ วัดเกาะบ่อพันขันเนาะจ้ะนี่เป็นพญานาคองค์เขียวจ้ะพี่น้องตามสาวอีสานมาจ้า นี่จ้า นี่จ้าพญานาคองค์เขียวเพิ่นก็อยู่ข้างบ่อเนาะจ้ะ นี่จ้าย่างตามสาวอีสานมาจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องสิเป็นองค์ปู่องค์เขียวนะจ้าที่ เลื่อยขึ้นมาจากบ่อพันขันนี่จ้าพี่น้องนี่จ้า สาวอีสานขออนุญาตไหว้ปู่กันนะจ้า จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวอีสานก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า